จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อในเกมนี้ผมได้ thermal ฟรีฟังไม่ผิดนะครับ นี่คือ thermal ฟรีจากกล่องทดลองนั่นเองก็คือ thermal ของทาเลียนะครับ เป็นไอเทมทดลองที่ได้จากกล่องทดลองนะทุกคนหรือว่า AirDrop นะ มันจะสุ่มปกติ thermal เนี่ยอันธรรมดาเนี่ยมันก็โกงอยู่แล้วนะครับ แค่ใส่ thermal นี่ก็ได้เปรียบคนอื่นอยู่แล้ว มาได้ฟรีแบบนี้ยิ่งสบายเลยครับ เพราะว่าไม่ต้องเสี่ยงเสียเงินซื้อ thermal มาใส่ ไม่ต้องกลัว thermal ตกแต่ได้มาฟรีๆแบบนี้ บอกเลยว่าแทบจะเป็นบอส map เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าผมใส่แค่เซตสี่เองนะ กับปืน อาร์ พี เค เนี่ย แล้วมาได้ thermal ฟรี จะเป็นยังไง จะโหดไหมไปดูกันสำหรับใครที่อยากจะเติมเกม Arena Breakout หรือเกมอื่นนะครับ ผมขอแนะนำร้าน Richman Shop No หนึ่ง เรื่องการเติมเกม ไม่ว่าจะเป็นเซฟ สี่ ช่อง ราคาเริ่มต้น แปดสิบห้า บาท หรือ Battle Pass เริ่มต้น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท ที่สำคัญถ้าเกิดว่าเติมในเว็บไซต์นะครับ ยังได้รับ Richman Coin ไว้เป็นส่วนลดในการเติมครั้งถัดไปด้วย และเดือนนี้พิเศษมากๆนะครับกับกิจกรรม Lucky Coin ทุกการเติม หนึ่งร้อย บาทเนี่ยคุณจะได้รับสิทธิ์ลุ้นรับ iPad Air เอ็ม ทรี และของรางวัล Limited มูลค่ากว่า ห้าหมื่น บาท และขอแนะนำเลยนะครับ สมัคร Richman Premium เพื่อรับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอื่นๆอีกมากมายนะครับ บอกเลยว่าสมัครฟรีนะ จะเติมเกมไหนก็ร่วมกิจกรรม Lucky Coin ได้นะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ สอง มีนานี้นะครับ อยากสอบถามเพิ่มเติมหรือจะทักไปเติมเกมก็มีหลากหลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง LINE at richmanshop เว็บไซต์ richmanshop dot com ทาง Instagram หรือ Facebook ก็มีให้บริการนะครับ อย่าลืมนะครับ นึกจะเติมเกมนึกถึง Richman Shop แล้วลุงมี thermal แค่นั้นแหละ พี วาย เอ็กซ์
มีเสียงขึ้น
ไปตัวตัวที่ลุงบอกฝั่งนู้นนะ ฝั่งตรงข้ามนะ
มันมีอีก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 มีมีสองตัว
อันนี้ bot มี bot สองตัว มี bot สองตัวแต่ไม่รู้ว่าคนที่แกบอกอยู่ไหน
ตรงที่ผมตรงที่ผมบอก
น่ากลัวถอยก่อนดีกว่าเดี๋ยวไอ้นี่มันระเบิดเอ้ยมัน T เจ็ดปะเนี่ยระเบิดเยอะขนาดเนี้ยอ้าวถ้า T เจ็ดเสร็จผมนะ ผมก็ T เจ็ดเนี่ยมัน smoke พิษด้วยตยศ
แก๊สแก๊ส
ซีดีเกมต่อไปนะลุง
ซีดีเกมต่อไปนะลุง เออมีคนอวยพรขอบคุณเนอะเฮ้ยเจอแล้วมันแอบอยู่หลัง
ลุงมันอยู่หลังกำแพง
มันแอบอยู่หลังตรงที่ลุงเนตนี่
มันอยู่หลังกำแพง
หลังกำแพงตยศ
ได้ได้ได้ผมอ้อม เยอะ
เฮ้ย เอ็มเคมาเหรอ
ตายหนึ่ง เอ็ม เค ตัวหนึ่ง
มันนอนมันนอน อยู่หลังหินอุ้ยเสียดายยังยังมันไม่ยังไม่ตาย
น็อกมั้ง
หรือน็อกวะ ไม่รู้อะเออน็อกเหรอมีเสียงด้วย
น็อกน็อกน็อก
ต้องเหลืออีกคนนึง
โอ้ผมเกือบตาย ผมต้องรีลูกนะ ผมเล่นแม็กเดียว
โอเซ
ผมว่าอยู่ไว้นี่แน่เลยคอกม้าลุง
ก็น่าจะใช่ มันโยนโดรนมาจากฝั่งนั้น โอเคแต่ยศลุงส่องให้อยู่
ต้องมีตัวหนึ่งอ่ะมีโดรนอยู่ในกระเป๋า
เดี๋ยวส่องดูศพก่อนแล้วกัน ว่าเป็นในนี่หรือเปล่า ขอบคุณโดเนทนะครับสักครู่หนึ่งนะทุกคน ผมไม่รู้ว่ามันจะมี โอ้โห เซ็ตโคกนายศ
ฮึเซ็ตใหญ่
ไม่มีปืน แสดงว่าเขาดึงปืนไป คนไทยแน่นอน
เอาเพื่อนมาดึงปืน
เฮดโฟมั้ง
Watch this location.
หรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าในนี้เป็นแม็กเฮดโฟอ่ะ
โอเค
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูศพก่อน ไอตัวที่แกยิง เอ็ม เค ปะเสียงเหมือน เอ็ม เค อ่ะ
ใช่มันมี เอ็ม เค อ่ะ
เออ อีกคนนึงไปไหนนอแต่ไม่มีเนี่ยนะ
โอ้เจอแล้วอยู่นู่นเลยลุง
เฮ้ย อยู่ฝั่งกำแพงฝั่งนู้นตยศ
ตายมั้งตายมั้งตาย มั้ง
Watch this location.
กำแพงฝั่งนู้นมี
โอ้แล้วอะไรเนี่ยผมยิงติดมูเกน
กำแพงกำแพงกำแพงมีที่เรามา
ผมเล่นได้แค่ทีละแม็กโอเค mark ได้ไหม mark ด่วน
ล่าสุดมันอยู่ตรงเนี้ย
ผมยิงติดมูเกนอีกแล้ว
ไม่ใช่เมื่อกี้มันวิ่งหนีไปไหนเราไม่รู้อะ เฮ้ยเห็นแล้ว ตาย
เอ้าอยู่ใกล้ๆขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ก็ที่ลุงมาแต่ลุง mark เลยอ่ะลุง mark ไม่ค่อยแม่นว่ะกระสุนลุงหมดแล้วด้วย เห็นคลื่นแล้วอย่าเข้าหน้านะครับเฮ้ย มี snipe ยิง เจอแล้ว snipe ยิงไกลๆลุงมาไม่รู้ที่ไหนวะ
ตรงไหนอะ
คอกม้าเหรอไม่เห็นนะ ตัวนี้ เอช โฟร์ ไอตัวนี้เหรอที่มาเก็บศพเพื่อน
ก็ไม่เห็น ไม่รู้ผมเห็นแค่คลื่นตัวนั้น
เอ่อแต่ยศเอาแม็กป่ะลุงทิ้งแม็กไอ้นี่ละ B อาร์ บี เค ละ ลุงกระสุนหมด
อ้าวไม่ทันอยู่ไกลจากผมอยู่
เดี๋ยวลุงเอาไปให้เดี๋ยวลุงเอาไปให้เพราะว่าต้องทิ้งละเนื่องจากว่ากระสุนหมดละทุกคนกระสุนห้าตอนนี้ ร้อยยี่สิบนัดใช้ซะคุ้มเลย เฮ้ยหลังเรามีเสียงปืน
เสียงปืนหลังเสียงปืนหลังใช่เสียงปืนหลัง
ลุงมีชุบตัวเองอะ เดี๋ยวทิ้งกระเป๋าตัวเองก่อนคอกม้าก็น่าจะเป็นตัวที่ยิงลุงแหละแต่ยศ
อันตราย
ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าบอทเกิดหรือเปล่าเด้
เออแต่หลังเราอะคือบอทมันยิงใครก่อนแต่หลังเราไม่อยากปล่อยเลย เอช โฟร์ ลุงยิงไม่ได้ไกลนะ ไอหลังมันจะมา
อยู่ประมาณนี้นะลุง
โอเค
Enemy here!
อุ้ยหลังยิงลุงเชื่อมันแอบแต่ยศ
ไม่ไม่ตายไม่ตายเกือบตายอยู่
หาแล้ว ต้องรักษาอุ้ย
ลุงเข้ามานี่ก่อน
ไกลๆมาไกลๆมาลุงแอบก่อนตยศ
เออมีมาเยอะเลยลุงมีมาเยอะเลยมีมาเยอะเลย
หลังเพียบหลังเพียบชิบหายแล้วโดนขึ้นระเบิด
มาทางนี้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ถอยไม่ได้ตัวไกลอยู่ต้องปั๊มยาแป๊บ
ตัวไกลโดนผมยิงเจ็บอยู่
อ่ามันหลบละลุงเห็นละ ปั๊มยาแป๊บปั๊มยาแป๊บไหวอยู่ไหวอยู่ regen ทัน regen ทัน
มักแดง
อุ้ย ติดแล้ววะ ข้างในข้อม้ามีปะอยากขึ้นไปส่องอยู่นะ
ไม่มีผมขึ้นไปดูมาแล้วแต่ว่าชั้นล่างไม่ได้เช็ค
โอเคเดี๋ยวลุงไปเช็คชั้นล่าง
ล่าง
เพราะว่าลุงหักแค่สองยังเล่นได้อยู่ เฮ้ย
อาร์พีจี มันยิงใส่คนไอ้ที่ผม mark แน่เลย
มีศพตาย
ไอ้ขึ้นที่ผมบอกตอนแรก
ไม่รู้ตายเปล่าตัวที่แก mark โดนหัว
เต
โคตรไกลเลยแต่ยศ
เออ เอสโฟดิ
สเปรย์หมดแม็กอะ
ลุง
ตอนนี้ขอ reload ก่อนนะไม่ไหววะ
เอสโฟมันไม่ได้แม่นเนาะ
โอ้ทุกคนตอนนี้คือ ต้องใส่ T7 นะฮะใครปวดหัวขออภัยนะทุกคนตัวแฝงนี่มาแน่ๆ ทิ้งกระเป๋าไว้นี่ก่อน โอเค ทิ้งกระเป๋าไว้นี่แล้วก็เอา magazine มาใส่นี่ แล้วก็ เอส สองพันเอามาใส่นี่ ไม่รู้มัน snipe หรือเปล่ามันหายไปแล้วเจอแต่ศพหรือว่าลุงยิงมันตายวะหรือแกยิงมันตายไม่รู้อะ
นี่ของผมไม่น่าตายนะ
ใช่หรอ
แต่ถ้ามันล้มอันนี้ก็ไม่รู้
แต่มันมีศพ มันหายไปเลยอะตยศไอ้ที่หลักเข้าหลังเราอะ
เราก็ต้องวนกลับไปอ่ะวนกลับไปเล่นอ่ะ
งั้นเดี๋ยวลุงไปเช็คไอ้ตัวนี้นะ
ตัวไหน
ไอ้ตัวที่แก mark ที่ลุงบอกว่ามันตายหรือเปล่าไม่รู้อะ
A few minutes later.
เฮ้ยนั่นมัน snipe ตายมันคืออะไรเห็นปะเนี่ย
เนี่ยสไนนอนตายอยู่ตรงเนี้ย
แกยิงปะ
ไม่ไม่ใช่ผม
จะเดี๋ยวเอาไปส่องดู
บอดร้อง
ป่ะเดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยดีกว่าเฮ้ยมาโดน อาร์ พี จี แต่ยศ
แล้วตัว อาร์ พี จี อยู่ไหนอ่ะ
ตัว อาร์ พี จี มันชื่อว่าอาร์สลานไอ้ศพที่ลุงยิงอ่ะ
อ้าวแล้วอย่างงี้ตีไหนเป็นตีไหนเนี่ย
อ่าลุงยิงตัวอาร์ พี จี ตายไอ้ อาร์ พี จี มันยิงไอ้ตัวนี้ตัว snipe โอ้ยปวดตาแล้วเนี่ย
ลุง มีคลื่น บนสะพาน
ขึ้นฝั่งไหน โอเค ขึ้นบนสะพานไม่เห็นบอดยังอยู่บ้านสองชั้นประตูไม่เปิดแต่ยศบ้านกลาง มีศพเคลียร์ตรงท่อเอ้ยท่อเหมือนออกไปแล้วเหรอ มันมันแตกอ่ะมันแตกอ่ะมันคือออกไปแล้วปะ
มีสิทธิ์นะ ไม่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 มันไม่มีแอนิเมชันไม่ใช่เหรอไม่
ไม่เกี่ยวใช่ไหม มีโอ้โหมาได้ของแดงแล้ว เอ็ม แปดสิบ ไปนอก safe
ทำไมมีแต่คนเอากระสุนไว้นอก safe
มี เอฟ สองพันด้วยตัวยศ
ของแดงกี่ชิ้นเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่รู้มันเอาไว้นอก safe อะลุงไม่รู้เลยอะ
มีแต่คนเอาไว้นอก safe เลยประเด็น
กระสุนไม่น่าแรงบอกว่าทุกคนเดี๋ยวขอดึงก่อน แกเอา เอฟ สองพันป่ะตัวยศดูให้
น่าจะใช่มั้ง
โอ้ safe หนูท่อ MPX
ผมระเบิดปิงปองไปคนละที่อ่ะ
อ๋อลุงยิง อาร์ บี เค
เออผมปิงปองไปคนละที่กันอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเนตเนตใส่คอกมาคอกมา
โอ้โห T7 ป่ะวะอย่างงี้เป็นไปได้ปะ
ไม่น่าใช่
เอากระเป๋ามาก่อนแล้วกันมันน่าจะเก็บกระเป๋าลุงไปแล้วกระเป๋าลุงมีอะไรไม่รู้ ที่ลุงทิ้งไว้
น่าโดดลงท่อไปแล้วมั้ง
ไม่น่านะไม่น่าเร็วขนาดนั้นนะ ไม่รู้มีกี่คนแต่เห็นแค่คนเดียวล่าสุด
ไม่ลอง
ตัวลุงหนักมาก
เนี่ย
ตายปะ ลุงมาแล้ว บี เอฟ
โอ้ผมแดงทั้งตัวเซ็ตใหญ่มากยิงไม่เข้าเลย
เออใหญ่มากใช่เมื่อกี้ลุงฮิปไฟ
ขาวขาวเลยอ่ะ
เป่าลุงบนคอกใช่ครับเป่าผมมาอยู่บนคอกมันเป็นลัสกับโอแบ็กแต่ประเด็นคือไม่รู้เขาเอาไปหรือเปล่าไอคนเนี้ย
นั่นน่ะสิแล้วกระเป๋าตัวนี้ก็ไม่มี
เขากระเป๋าเขาก็ไม่มีอ่ะเออ มันไปซ่อนอยู่ตรงไหนเนี่ยเอ้ยลุงเอ้ยลืมทิ้ง
ไม่เห็นอ่ะครับ
thermal ให้แต่ยศไปส่องดูอ่ะเผื่อมันซ่อนไว้แล้วไม่เห็นไงไปไปมามา กระเป๋าหายทุกคน
<laughs>
มาได้มาล้านหนึ่ง
ไอ้นั่นมันเอาไปแล้ว
อย่างน้อยก็ได้มาล้านหนึ่งวะอะ แต่ดูก่อนว่าเรายิงเซตอะไรไปบ้างจะได้รู้แต่เดาว่าน่าจะเป็น เอ็ม โฟร์ ที่ลุงเก็บโอ้โหลุงยิงไปหกอะแต่ยศศพเซตหกอะแหละที่ลุงบอกว่าเอ็ม
อืมอืม
โฟร์ หรือ เอส โฟร์ หายอะมันก็ถูกละครบละ ส่วน MPX นี่เรายิงน็อกเฉยๆนะครับเล็งหัวแต่ไปโดนอกงง แล้วก็ เอ็ม เค ที่ลุงยิงตายเก็บมาแล้วอ้าวก็ครบแล้วนะ แล้วก็ เอช โฟร์ ตัวนี้อยู่แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ ตัวนี่ คน ขึ้นไปแล้ว ชิบหายแล้ว ไอ้นี่มันเปิดเซฟ ทุกคนว่าเป็นไง นี่ ไปลุยลุยอุ้ยติดอะไรไม่รู้ มันการระเบิดคืนวะ Grenade เจ้ามีกี่คน การระเบิดรัวๆเลยทุกคน โอ้โอ้หนืดหนืด สองคนเฉยเลยทุกคน ตอนแรกผมคิดว่าคนเดียวเว้ย ไม่ได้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 มันเห็นเราก่อนสรุปวันที่สามแล้วเนี่ย นี่เท่า ที่สามเลยทุกคน ข้างนอกเหมือนมีอีกหนึ่งนะครับข้างบนอีกสองปะเราเปลี่ยนร่างเป็นหนูท่อแล้วทุกคน เขาดักยิงผมก่อนแล้วนะไอตอนที่ผมโดนยิงตรงประตูผมไปตายอ่ะ ตอนนี้เรามาดักคืนนะครับ อ๋อไอปืนพกแน่เลยอ่ะ ไอเอ็มสามร้อยปะเนี่ยปังปังปังเนี่ย ไอนี่มันสไนคนหนึ่งแน่เลยนะเนี่ย ฝนจะตกในสามสิบวิเราจะกลายเป็นกบเนี่ยผมมารอเผื่อเขามาเก็บศพแต่ผมคิดว่าเขาเก็บได้เว้ย สามคนเลยเหรอ เอ้าทำไมตายอ่ะทำไมเหมือนมีคนกระโดดตรงเนี้ย อ๋อมันปีนมาเหรอเนี่ยผมนึกว่าเขาเข้าตามมา เรายังไม่ได้ไปเปิดอะไรเลย เซฟก็ไม่มี ไอ้หนุ่มนี่ได้ของแดงปะเนี่ยอยากรู้เหมือนกันเนี่ย กูเกาะห้าหมวก <laughs> หมวกหกปะเนี่ย ไอ้บ้าหมวกหกเลยเหรอ ฟอร์นะครับคนนี้ อะไรอยู่ข้างมือเราอะ โอเค ตัวแฝงวะเนี่ย เนี่ยพีเคเลยว่ะเพื่อนเขาหรือเปล่าวะคนที่สี่ตัวตนที่หายไปน่าจะกระสุนสี่ป่ะโอเค เฮ้ยผมไม่น่าแงะกระสุนนะนี่รีบเก็บครับรีบเก็บ ก่อนทุกอย่างจะสายเกินไป โอ้ยาถาวร โอเคครับสวยครับทุกคน อันนี้ผมทิ้งไปเลยบอทใช่ไหมที่เดินมาสักพักปั้งผมตาย อยู่น้ำละอยู่น้ำละ ตอนนี้เราก็ไม่ได้รวยอะไรนะทุกคนสี่แสนก็ได้อยู่นะ แค่แบบเราไม่ได้เจอแบบเราไม่ได้ไปสับเซตห้าเขามามันมันจะแตกอ่ะผมก็เลยไม่เอามานะครับ คือมันกันอะไรไม่ได้แล้วอ่ะทำไมมีคลื่นอยู่ทั้งที่บอทมันควรจะโดนเคลียร์ แปลว่าบอสเกิด ใช่ไหม แปลว่าบอสเกิดอะเนี่ย ตัวแฝงว่าไง หรือว่ามันคนวะมันเปิดประตูด้วย แล้วมันมีคนเฉยเลย น้อยกว่าครึ่งโอเค ใจเย็นครับ สองคนสามคนเลยเหรอ โอเคแสดงว่าไม่มีแล้ว ศพเพียบเลยตัวแฝงรอมันรวย โอ้ my god เฮ้ยผมไม่โดนยิงเข้าหน้าว่ะผมเล่นครั้งแสงผมโดนเข้าหน้าไปสองรอบแล้ว ฮะเซฟยังไม่เปิดเป็นไปได้ไงอ่ะ คือบวกกันจนไม่เปิดเซฟนี่หรอ ซีดีอยู่ในนี้ปะเนี่ยเมื่อกี้มันการันตีอะไรโคเลออนปะ น่าจะมีคนได้ไปแล้วครับไม่ไม่น่าเหลือมาถึงเราโอเคก็ถือว่าเปิดไปงั้นแหละ <laughs> จี พี ยู ไปเก็บของ ตัวแฝงมาแน่ครับเกาะห้า เอ็ม โฟร์ อาจจะมีของแดง เฮ้ยหมวกนี่เต็มบ่ผมยิงไปโดนหน้าเขาใช่ไหม โอเค โห ไม่มีอะไรเลยอ่ะอันนี้ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลยไปออก dog tag ดีป่าวะเสี่ยงไปปะ ทุกคนคิดว่าไงครับ MPX อันนี้แพงกว่า M เหมือนจะแพงแต่ก็ไม่แน่ใจอย่างน้อยเอากระสุนออกนอก safe แล้วเราเอาของอย่างอื่นเข้า safe อะครับ มันน่าจะดีอยู่ สักพักปุ้งตาย เอาอะไรดีวะที่ใส่ใน safe แล้วคุ้ม กระสุนแหละหมวกดีกว่ามะ เฮ้ยกระสุนดีกว่า มันไม่ได้ใช้อ่ะ เอ็ม ดี อาร์ แต่งยาวไหม ไม่ยาวโอเคเงี้ยออกนะครับ แล้วมันมีมันมีเสียงอะไรมาอีกแล้วหนึ่งสองสามนี่ศพเอแจกหมดแล้วหรอ อย่างเงี้ยไอ้นี่เข้าเข้า safe ดีกว่าทุกคน ไปแล้วจ้า แล้วนี่มันศพคนหรือเปล่าเนี่ยชิบหายแล้ว ไอ้หนุ่มนี่โดนใครยิง โดน เอช โฟร์ เฮ้ยแล้ว เอช โฟร์ ไปไหนวะ ไอ้หนุ่มแล้ว เอช โฟร์ ไปไหน เอ วัน ผมไปแล้ว ไม่ค่อยได้อะไรนะครับรอบนี้ เขายิงกันยับหมดละคือถ้ามีคนทั้งสองคนจะไม่มีคนมี safe เลยมันก็กระไรอยู่นะครับ โอ้โหสรุปรอบนี้เราก็ ไม่ได้เปิด safe เลยสักอัน มีแต่คน อ่ะเปิดไปเสียกุญแจโดเรมอนไปหนึ่งครับ ไม่นะ คือเราก็กลัว target bot มันอยู่ในนี้ไง ถ้ามันไม่ใช่สี่ช่องเอ้ย เอ้ยโอ้โหลำโพงกูตาหมุนนานนี่แหละที่ไม่อยากเปิด แล้วมีคนมาแล้ว เสียกุญแจฟรีเลย อันนี้ bot smoke ใส่ผมใช่ไหมครับไม่ใช่ตี้ T7 ใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่แล้วว่ะ อย่างนี้ T7 โถมเราของก็ไม่มีอะไร คือมันจะมาโถมอะไรขนาดนั้นนะไม่เป็นไรเราเปิดโมเทลไม่ทันแล้วทุกคน ทำได้แค่ Farm ไปเรื่อยๆแล้วครับ เข้า safe ก่อนแล้วกันเฮ้ยมีคนระเบิดอยู่เลยมีโอกาสนะเนี่ยทุกคนที่อาจจะเป็นตี้ใหญ่ซัดกันอ่ะเขาเชิงกันอยู่ไงไม่น่าจะ T7 หรอกมั้ง เฮ้ยอะไรอ่ะ เออ
ผมต้องรีเกมเกิดช้าโดนยิงตาย
จงโดนระเบิดของฉัน
ดูเกมไม่ได้
ไปนะ อะไรอ่ะใครดูเน็ตมาขอบคุณมากครับสักครู่นะทุกคน มันบอดดีกว่าทำไมยังน็อกอ่ะ เฮ้ยทำไมยังน็อกอ่ะไอคนนี้เขานึกผมนึกว่าเขาชุบตรงนี้เว้ย ไอ้มนุษย์ ขอบคุณคุณเจนะครับผมตั้งรีเกมเกิด ช้าโดนยิงตายดู replay ไม่ได้อันนี้ไม่รู้เลยครับ ไม่สามารถช่วยอะไรได้นะทุกคนบอกก่อน ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเชื่อมต่อแนะนำว่าให้กดเอ่อ report เกมไปนะครับแล้วก็ชี้ว่าเรา bug ตรงไหนเวลาอะไรอย่างเงี้ยแคปภาพไปให้เขาดู ด้วยนะครับ ถ้าใครเป็นนะ มันจะมีให้กด report bug เนี่ยตรงตั้งค่าไหนวะ เนี่ยครับ ตรงตั้งค่าตรงไหนวะ ไอที่มันเป็นอ่า รีอุ้ยมีคนมา เอ้าบอท แล้วแสดงว่าไม่มีคนเหรอ ไอ้หนุ่มได้ของแดงเปล่า เมื่อกี้ยังบวกกันอยู่เลย อาร์ พี เค ยอดนิยม เอ็ม ดี อาร์ แต่ง สั้น เอช เจ น่าจะอยู่ข้างบนนะผมว่าผมจะเห็นเขาเปล่าวะ <laughs> โอเคครับเราต้องเปลี่ยนตำแหน่งมัน เอช เจ ด้วยเราไม่สามารถไปวัดได้แล้วตอนเนี้ยเฮ้ยมันมาว่ะ มันปล่อยไฟฉายอะไรอย่างเงี้ยนะ อ้าทำไงดีวะมีทั้งตัวไฟฉายมีทั้งตัวสไน โอ้ยเอางี้ ถ้าเราชิดอะเรามีระเบิดเล่นเว้ยประเด็นคือเราจะไปถึงหรือเปล่า อ้าวมันลงมาเหรอ มันตายแล้วเหรอคนหนึ่งทุกคน ไอ้แม่โดน มันตายระเบิดผมคนหนึ่ง ถูกสังหารอ๋อไอตัวที่ตายไม่ใช่ เอช เจ MPX แต่งดีมา โอเคอันนี้โดนเอ้ามันโดน อาร์ พี เค ผมตาย เอ้า อะไรวะโดน อาร์ พี เค ไม่ไม่แน่ตอนแรกอะไม่เห็นว่าเขาโดนนะครับผมก็ยิงเฉยๆอะ โอเคใส่ เอส เจ มาเพื่อนี้ใช่ไหม น่าจะเป็นตัว เอส เจ แหละแล้วผม ยิงเขาพอดีสรุปเขาโดน อาร์ พี เค ผมตั้งแต่ต้นเลยครับ แต่ว่าผมไม่รู้ อ๋อผมยิงหน้ากากคนนี้เข้าไปนี่ว่าสามสิบสอง แต่หน้ากากมันยังอยู่เลยนะ ผมน่าจะยิงโดนหัวเขานะเพราะว่าก่อรถไปนิดหน่อย โอเค โอเคผมรู้ละงั้นผมอาจจะต้องทิ้งของตัวเอง มีใครมาอีกไหม เฮ้ยมีการขยับ จริงๆคือเต็มตัวแล้วนะครับตอนนี้กระเป๋าเต็มแล้ว อาจจะต้องเฮ้ย ออกกระสุนสี่นึกว่ากระโอ้โห แอบแอบตกใจนึกว่าเป็นเป็นกระสุนห้าไงจำไม่ได้แล้วไม่ได้เล่นนาน ปืนนี้เอาออกไปเลยนะครับ เอ อาร์ สิบเจ็ด ไม่น่าแพงหรอก แพงแค่เก็บเสียงมั้งไฟฉายว่ะคนนี้ สวยเลยอย่างนี้
A few minutes later.
เอ้า อาจจะต้องทิ้งเกาะ ไอ้จริงเกาะมันยังเอาไปใช้ได้อยู่แต่มันหนักนะเพราะฉะนั้นผมจะทิ้งไปแล้วกันนะครับทุกคน เอ่อ เกาะมันหนักอ่ะผมไม่ค่อยอยากจะเก็บไว้ โอเค อาร์ พี เค ไม่น่าได้ใช้แล้วคิดว่าเพราะฉะนั้นก็จะ โยกย้ายจัดของก่อนนะฮะตอนนี้กำลังจริงจังเกมเมอร์อยู่ กดผิดอีกละโอเคกระเป๋านี้ไม่น่าได้ซ้อนอีกรอบ หมวกจริงเอากลับไปได้เอ้ย <coughs> มีคนมา ผมจัดของไปให้เขาปะเนี่ยถามจริงเหรอวะเนี่ยเดี๋ยวผมไปเอาหมวกตัวเองคืน หนักหน่อยอร่อยแน่ เฮ้ย คนปะเนี่ย แล้วบอทไม่ยิง ถามจริง คือบอทไม่ยิงทุกคนคิดว่าเป็นบอทเลยอะไรอย่างงี้ ถามจริงเหรอวะ โอ้โหโอ้โหเรากำลังจะจัดเกือบแล้วไหมล่ะ dog tag โอเค dog tag ครบละไม่เก็บเพิ่ม ไม่น่าเหลืออะไรแล้วนะที่เราลืม โอ้ย อาร์ สามสิบถอด scope ไอ้มนุษย์ ก็คงไม่น่าจะได้เอาไปใช้นะครับนอกจากกระสุนเนี่ย เฮ้ย มันไปยิงก่อหกมาทุกคน แต่ก่อหกเหลือหกทับสี่นะคืออะไรก่อน เจ้ามนุษย์ เฮ้ยต้องถ่ายครบปะเนี่ยโอเคครบอยู่นะ เดี๋ยวเราถ่ายไว้ใกล้กันก่อนครับเดี๋ยวลืม เราต้องเช็คอันนี้ทิ้งโอเค จริงๆไอ้พวก ระเบิดพวกอะไรทิ้งได้แล้วนะ อันนี้เต็มแต่ว่าผมเอาหมวกไปแทนดีกว่าไหมเฮ้ยหมวกเต็มว่ะ เก็บหมวกไปดีกว่า ผมคิดว่า safe น่าจะเปิดหมดแล้วครับคงไม่น่าจะต้องแวะเข้าไปมั้ง ขี้เกียจละ ไอ้บอทซานต้าอืมหมันไส้ ทุกคนว่าเปิดไปยัง เอ้ย เปิดยังวะไปดูหน่อยดีกว่า เฮ้ยเฮ้ย smoke bot ใช่ไหม ความหิวไม่เคยปราณีใคร แต่เขาจะไม่เปิดได้ไงวะแต่ประตูมันยังไม่เปิด อะไรก็เกิดขึ้นได้นั่นไงเห็นไหมล่ะ เอ้ยเห็นไหมผมบอกแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้เฮ้ยหรือว่าโมเตลยังไม่เปิดวะทุกคน ยังไงครับ ความหิวนี้มันยังไงครับ ความหิวนี้มันยังไงครับ โมเตลไม่เปิดป่ะเอาอย่างเงี้ย เกมนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ยสี่แล้ว โอ้โห นี่เหรอที่เรารอ ไม่ก็ ว้าวกระสุนสี่ Farm ได้ใช่ไหม นี่ผม Farm เพื่อยั่วตัวแฝงหรือเปล่าวะชาเนล โอ้โหเปิดไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเขา Farm แบบไม่ละเอียดว่ะคือเนี่ยกระเป๋าก็ยังไม่เปิดทุกคน ได้ของแดงเราไม่มี safe แล้วออกเหรอเป็นไปได้สูงมากเหมือนกันนะ มันมีความเป็นไปได้นะผมจะบอกไว้ให้ ยังไม่เปิดปะนะ เนี่ยดูดิ นี่ไงเปิดไปละแล้วปิดประตูไว้น่ารักมากโอ้โหมันได้ปะเนี่ย ผมว่ามันรีบออกแน่เลยมันเลยไม่ Farm อ่ะเขาอาจจะได้นะทุกคน หมายถึงของดีอ่ะเฮียเก็บไว้เลยครับเนี่ยมาแล้วหนึ่งชิ้น ไปแล้วดูจากประตูไม่เปิดเลยเปิดหลอก เฮ้ยไอ้นี่มันได้ของแดงสองชิ้นแล้วมันรีบออก มันไม่ใช่ตีนที่เรายิงใช่ไหม ทำไมกันนะ เนี่ยซีดีอยู่ตรงนี้เขาไม่ยอมเปิด โป๊ะ เอ้ยสองช่องอย่าระบอกนะโอ้โหเกือบเอกสาร ทำไปเล่นไป สองช่องแล้วแบบนานด้วยโหลดเมื่อกี้เห็นปะ กระเป๋าหายไหม โอ้ตกใจตกใจตกใจ แหม นึกว่ากระเป๋าหายไปซะแล้ว หน้ากากเดียวออกเลยแล้วกันนะ ชิบหายแล้วอันนี้ ผ่าตัดนี้ก็ได้อยู่นะ ไงดีวะ โหแป๊บนึงนะแล้วมันไม่ใช่สองช่องด้วย ผมต้องเอาออกให้ได้ทุกคน ผมต้องเอาออกให้ได้ ไปแล้วครับออกเท่าไหร่วะเมื่อกี้ลืมดูมาลุ้นกัน ใครย่องข้างหลังเรา เชถึงจะไม่ได้ของแดงรอบนี้เรายิงไปสี่แน่นอนนะ ไม่รู้ตีเดียวกันหรือเปล่า และและและ สี่คนเท่าไหร่หนึ่งล้านห้าคนเลยเหรอ โอ้เออว่ะห้าคนเพราะอีกคนนึงมันไม่ใช่ตัวแฝงห้าห้าเลยนะครับหนึ่งล้านโอ้โหไม่ได้ของแดงออกหนึ่งล้านเซตไม่ได้ใหญ่มากนะมีเซตห้าสองคนเอง ออกล้านเลยอ่ะถ้าได้ของแดงนี่รู้เลย ถือว่าเป็นไฮไลท์ได้เนี่ย อ่ะตอนนี้ stream หลุดไปแล้วนะฮะเดี๋ยวค่อยมารอดูตอน เดี๋ยวไปลงไฮไลท์ให้แล้วกันนะครับ ช่วงนี้ YouTube เน็ตเน่านะฮะ